เจ้า ดีเจ้า วันนี้เฮาต่อพระธรรมอาโมสบทตี้ 5 ตวยกั๋นนะเจ้า พระเจ้าฮ้องหื้อเฮากลับใจ๋นะเจ้า หื้ออิสราเอลกลับใจ๋ โอ้พงศ์พันธุ์อิสราเอลเหย จงฟังถ้อยกำนี้ ซึ่งเฮาคร่ำครวญเถิงเจ้าว่า พรหมจารีอิสราเอลล้มลงแล้ว และจะบ่ลุกขึ้นแหม ถูกทิ้งไว้บนแผ่นดินของเธอ บ่มีผู้ใดพยุงเธอขึ้นแหม เพราะว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่า เมืองตี้มีคนออกไป 1,000 จะเหลือกลับมา 100 คน และซึ่งมีออกไป 100 คน จะเหลือ 10 คน แก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล เพราะพระเจ้าตรัสแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอลดังนี้ว่า จงแสวงหาเฮา และดำรงชีวิตอยู่ แต่อย่าแสวงหาเบธเอล และอย่าเข้าไปในกิลอาด หรือว่าเข้าไปยังเบเออร์เซบา เพราะว่ากิลอาดจะต้องตกไปเป๋นเชลยเป๋นแน่ และเบธเอลก็จะสูญไป จงแสวงหาพระเจ้าและดำรงชีวิตอยู่ เกรงว่าพระองค์จะทรงพุ่งออกมาอย่างไฟในพงศ์พันธุ์โยเซฟ ไฟจะเผาผลาญและบ่มีผู้ใดดับหื้อเบธเอลได้ โอ้เจ้าตังหลายผู้เปลี่ยนความยุติธรรมหื้อขมอย่างบอระเพ็ด และเหวี่ยงความชอบธรรมลงสู่ปื้นดิน พระองค์ผู้ทรงสร้างดาวลูกไก่และดาวไถ และเป๋นผู้ทรงกลับความมืดทึบหื้อเป๋นรุ่งเจ๊า และทรงกระทำก๋างวันหื้อมืดเป๋นก๋างคืน ผู้ทรงฮ้องน้ำทะเลมา และโปยน้ำนั้นลงบนพื้นพิภพ พระเยโฮวาห์คือพระนามของพระองค์ ผู้ทรงกระทำหื้อความพินาศแวบเข้าสู่ผู้แข็งแรง ความพินาศจึงเข้าสู่ป้อมปราการ เขาตังหลายเกลียดผู้ตี้กล่าวเตือนตี้ประตู๋เมือง และเขาตังหลายสะอิดสะเอียนผู้ตี้อู้ความจริง เพราะว่าเขาตังหลายเหยียบย่ำคนยากจ๋น และเอาส่วยข้าวสาลีไปเหียจากเขา เจ้าจึงสร้างตึกด้วยศิลาสกัด แต่เจ้าบ่ได้อยู่ในตึกนั้น เจ้าทำสวนองุ่นตี้ร่มรื่น แต่เจ้าบ่ได้ดื่มน้ำ บ่ได้ดื่มเหล้าองุ่นจากสวนนั้น เพราะเฮาฮู้ว่าก๋านทรยศของเจ้ามีเต้าใด และบาปของเจ้านักมากมายเต้าสักเต้าใด เจ้าตังหลายผู้ข่มใจ๋จะคนชอบธรรม ผู้ฮับสินบน และขับไล่คนขัดสนออกไปเหียจากประตู๋เมือง เพราะจาอั้นคนตี้มีปัญญาจะนิ่งเหียในเวลาแบบนั้น เพราะเป๋นเวลาชั่วร้าย จงแสวงหาความดี อย่าแสวงหาความชั่ว เปื้อเจ้าจะดำรงชีวิตอยู่ได้ พระเจ้าจอมโยธาจึงทรงสถิตกับเจ้า ดังตี้เจ้ากล่าวแล้วนั้น จงเกลียดจังความชั่ว และฮักความดี และตั้งความยุติธรรมไว้ตี้ประตู๋เมือง ชะลอยพระเจ้าจอมโยธาจะทรงพระกรุณาต่อพงศ์พันธุ์โยเซฟตี้เหลืออยู่หั้น เพราะจาอั้นพระเจ้าจอมโยธา พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ต๋ามลานเมืองจะมีก๋านร่ำไห้ และต๋ามถนนหนตางจะมีคนอู้ว่า อนิจจาเอ๋ย อนิจจาเอ๋ย เขาจะฮ้องเรียกจาวนาหื้อไว้ตุ๊กข์ ขอสุมาเต๊อะ และหื้อผู้ชำนาญเพลงโศกเศร้าฮ้องโอดครวญ ในสวนองุ่นตังสิ้นจะมีก๋านร่ำไห้ เพราะเฮาจะผ่านไปท่ามก๋างเจ้า พระเจ้าตรัสดังนี้แหละ วิบัติแก่ผู้ปรารถนาวันแห่งพระเจ้า วันแห่งพระเจ้าจะเป๋นประโยชน์อะหยังกับเจ้าเล่า วันนั้นเป๋นความมืด บ่ใจ้เป๋นความสว่าง อย่างกับคนหนีสิงห์ไปปะหมี หรือเหมือนคนเข้าไปในเฮือน เอามือเท้าฝาผนัง แล้วงูก็ขบเอา กัดเอา วันแห่งพระเจ้าเป๋นความมืด บ่ใจ้ความสว่าง เป๋นความมืดครึ้ม บ่มีความแจ่มใสเลย เฮาเกลียดจัง เฮาดูหมิ่นบรรดาวันเทศกาลของเจ้า และบ่ชอบในก๋านประชุมต๋ามเทศกาลของเจ้าเลย แม้นว่าเจ้าถวายเครื่องเผาบูชา ธัญบูชาแก่เฮา เฮาก็บ่ยอมฮับสิ่งเหล่านั้น และสันติบูชาด้วยสัตว์อ้วนพีของเจ้านั้น เฮาจะบ่ผ่อเลย จงนำเสียงเพลงของเจ้าไปเหียจากเฮา เฮาจะบ่ฟังเสียงพิณใหญ่ของเจ้า แต่จงหื้อความยุติธรรมหลั่งไหลลงอย่างน้ำ และหื้อความชอบธรรมเป๋นอย่างลำธารตี้ไหลอยู่เป๋นนิจ โอพงศ์พันธุ์อิสราเอลเหย เจ้าได้นำเครื่องบูชาถวายแก่เฮาในถิ่นทุรกันดาร 40 ปี๋กา เจ้าตังหลายจะหามสัตว์ครุฑกษัตริย์ของเจ้า และก็ละอายควันดาวตี้เป๋นเจ้าของเจ้า รูปเคารพตังสองของเจ้าซึ่งเจ้าได้กระทำไว้สำหรับตั๋วเอง เพราะฉะอั้นเฮาจะนำเจ้าไปเป๋นเชลย ขณะตี้ ณ ตี้เลยเมืองดามัสกัสไป พระเยโฮวาห์ซึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ละ สรรเสริญพระเจ้า เฮาขอบคุณพระเจ้า ตี้พระเจ้ายังทรงมีเมตตา ทรงฮ้องเฮาได้กลับตั๋วกลับใจ๋ หันหลังจากความบาปความชั่วของเฮา ได้หันมาหาพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรเจ้า